สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะกลับมาสู่ช่วงเดิมครับ คอมเมนต์ฮาเฮนั่นเองครับผม โอ้โห ดูเหมือนว่าหลายๆคนจะชอบช่วงนี้มากๆนะครับ และหัวข้อที่เราถามกันไปในคราวที่แล้วนะครับ คือถ้าคุณเลือกเป็น lantern ได้สีหนึ่งใน Color Spectrum นะครับ คุณจะเลือกเป็นสีอะไรครับอ้าวเรามาฟังคำตอบของเพื่อนๆกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห เปิดมาคนแรกมึงก็หื่นเลย สีเขียวครับจะได้สร้างกะหรี่มาเดา ต่อมานะฮะเหมือนกันเลยครับ สีเขียวครับเสกผู้หญิงมาโอ้บะบะ แล้วก็เสกไปเรื่อยๆครับอ้าวโห แต่ละคนเปิดมาก็ขาหื่นมาเลย มาต่อกันเลยดีกว่าครับ สีแดงจะได้ช่วยเหลือประเทศ จะปกป้องบ้านเมือง แต่ถ้าหิวเมื่อไหร่จะกินแม่งเรียงตัวเลย โอ้โห มึงโหดสัตว์อะแต่มึงมึงไม่ต้องกินทุกคนเรียงตัวก็ได้ มีคนหาทางแก้ให้มึงแล้ว โดยคนข้างล่างที่มาเม้นมึงอะถ้าหิวเมื่อไหร่ก็แวะไปเซเว่นสิครับ มาต่อกันเลยฮะ สีดูหุ้มครับ อย่าผวนนะน้องมันไม่ดีฮะ สีธัญญาครับ อีนี่ก็สีธัญญาเหมือนกัน สีฟ้าครับจะได้สร้างความหวังให้แก่คนที่ไร้ความหวัง โอ้โห เป็นคำตอบที่ดีมากครับ อ่านมาเจอแต่แบบหื่นๆ อีนี่แหละดีสุดละ ต่อเลยครับ เอาสีครามครับ จะเอาไปทำให้คนทั่วโลกนั้นกดไลค์และกด Subscribe พี่ โอ้ให้เป็นหนึ่งล้านล้านคนเลย โอ้โห ดูมาซะดีนะครับ ขอบคุณมากครับน้อง แต่พอพี่อ่านข้างล่างเท่านั้นแหละ อยากจะเอาแบบขวดมาตีหัวน้องเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากเพิ่มให้พี่ก็เรียกตำรวจมาให้จับพี่ แล้วผมจะตั้งตัวเป็นพี่แทน โอ้โห มึงแผ่ร้ายกาจนะเราอะ มาน้องคนนี้ดีกว่าครับ สีแดงครับ เพราะเล่นเกมแล้วหัวร้อนบ่อย อันนี้ผมว่าผมก็เป็นฮะ ใครก็เป็นครับ เล่นเกมแล้วหัวร้อนเนี่ย ต่อกันเลยดีกว่าครับ สีแดงครับ ผมจะไปบึ้มบ้านพี่กับฆ่าพี่ และพี่ไม่ยอมคอมเมนต์ผม คือ มึงเป็นอะไรกับกู อยากฆ่ากูทำไม อยากฆ่ากูทำไม อ่านต่อเลยครับ หนักกว่าเดิมอีกฮะ ถ้าผมเลือกได้จะเอาสีดำด้วยฮะ เพราะผมจะฆ่าพี่ก็คืนชีพก็ฆ่าพี่ต่อครับ ไอ้เชี่ยมึงแค้นกูไปไหนวะ ฮะ มึงอยากฆ่ากูขนาดนั้นเลยเหรอ น้องคนต่อไปนะครับ คือตัวอย่างของการพิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนครับ สีเขียวเอ้ย สีเขียว เพราะเท่าที่ดูมาเนี่ย สีเขียวมันพระเอกสุดละ น้องเอ้ยมาแก้ตัวตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วน้อง อ่านกันไปหมดละ อื้อหือ น้องคนต่อไปนี่คนดีสีสังคมนะครับ สีไหนก็ไม่สำคัญหรอกครับ ขอเป็นคนดีก็พอฮะ แต่อ่านแฮชแท็กของน้องแล้วพี่แบบมองน้องไปอีกด้านเลยนะครับ แต่ส่วนตัวชอบสีห้อง แหม อีเหี้ยนี่ก็หื่นอีกแล้ว มาต่อกันเลยดีกว่าครับ โห คนนี้นี่ผมชอบมากครับ เอาอันไหนก็ได้แล้วเอาไปให้พี่ ผมขอบคุณนะครับ โอ้โห ความใจดีของน้องนี่ดีจริงๆครับ อีนี่แม่งโรคจิตมาอีกแล้ว โรคจิตสัตว์ สีแดงเพราะจะเอาไปสร้างควยยัดตูด โอ้โห น้องเอ้ย อีนี่ก็พอกันครับ สีเขียวจะได้สร้างดิวโดมายัดจุดๆๆๆของผู้หญิงจะได้ให้พี่ด้วย ไม่ต้องแบ่งกูก็ได้เนี่ยอันเนี้ย อื้อหือ ดูเหมือนมันยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้อง เอ็ม อาร์ เอ นนซ่า สีเขียวครับ เพราะผมชอบสายเขียว เอิ่ม พี่ก็ชอบนะน้อง แต่น้องเงียบๆไว้ดีกว่าน้อง ความลับความลับ โอ้โหน้องคนนี้นะครับชื่นชมในความรักมากครับ สีชมพูหรือสีม่วงนะครับ เพราะความรักนั้นชนะทุกอย่าง ส่วนไอ้นี่มึงผิดเรื่องละผิดเรื่องละสีเหลือง The Power Gem จะได้เพิ่มพลังให้ gem อื่นมึงผิดอันและผิดจักรวาลและนั่นมันมาเวลเว้ย โอ้โห น้องคนนี้นะครับ มาเป็นแบบยาวมากเลยฮะ มีแหวนมากเท่าไหร่ มีพลังมากแค่ไหน แต่ความรู้สึกข้างในก็ไม่ดีเท่าเวลาที่ได้อยู่กับเธอ โอ้โห มึงเสี่ยวสัตว์ แล้ววันนี้นะครับก็จบกันแล้วนะฮะสำหรับช่วงคอมเมนต์ฮาเฮในวันนี้ครับคำถามที่จะถามในช่วงต่อไปนะครับ คือให้น้องนะครับ นิยามเดดพูลมาสี่คำครับผม จะนิยามอะไรก็ได้เก่งเกรียนกวนตีนอะไรก็ได้ครับภายในสี่คำนะครับผม แล้ววันนี้นะครับคงต้องจบกันไปแล้วนะฮะ หากท่านผู้ชมคนไหนชอบนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมบอกเพื่อนมากด subscribe กันด้วยครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ